Next Trip พาเที่ยวฉงชิ่ง เมืองลอยฟ้ารถไฟฟ้าทะลุตึก ที่แรกเราจะพาทุกคนไปหมู่บ้านโบราณชื่อชื่อโข หมู่บ้านที่ได้รับการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของมหานครฉงชิ่ง เมื่อเดินเข้าไปทำให้เรากับหลุดไปในอดีต ทั้งตึกราบ้านช่อง ทรงโบราณ ร้านค้า อาหารพื้นเมืองที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น หัวเซินหยวน Dream Castle สถานที่ท่องเที่ยวระดับ สาม เอ สถานที่ท่องเที่ยวผสมผสานการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ความบันเทิง การศึกษา และกิจกรรมสำหรับครอบครัว พร้อมวิวความสวยงามที่ล้อมไปด้วยปราสาท สวยงามราวกับหลุดไปในเทพนิยาย และไฮไลท์เมืองฉงชิ่งที่จะพลาดไม่ได้นั่นก็คือ รถไฟฟ้าทะลุตึกจุดเช็คอินยอดฮิตตึกอาคารที่มีผู้คนอาศัยหนาแน่น พร้อมกับสถานีรถไฟที่มีความแปลกไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่ไม่เหมือนใครแบบสุดๆ พิเศษกว่านั้น โปรแกรมนี้มีอิสระ free day ให้ทุกคนได้ท่องเที่ยว หนึ่ง วันเต็ม ราคาเริ่มต้น หนึ่งศูนย์แปดแปดแปด เท่านั้น ทัวร์ไม่ลงร้าน พักโรงแรมสี่ดาว น้ำหนักกระเป๋า ยี่สิบสาม กิโล บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมาก สนใจจองทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้เลยนะคะ